เอาแม่เย็นมันยังไงมั่ง
ยายผ่านแล้วเร็วเร็ว
ฉันก็เร็วอยู่นี่แหละโอ๊ย เอาเบ่งเบ่งอีกนิดนึงแม่เย็น เบ่งอีกหน่อยแม่เย็นเอาเอาเบ่งไอ้บุ้งช่วยกันเบ่งแล้วเออ โอ๊ยโอ๊ยเอาแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วแม่เย็นใกล้แล้วมามา เอานะนับหนึ่งสองสามเบ่ง เอาบุ้งกันช่วยสิ เย็นอีกนิดเดียวโอ๊ย อยากออกเย็นลูกเอ้ยอีกนิดเดียวเย็นแล้ว ออกแล้วแม่เย็น เดี๋ยวบุ้งเอ็งอย่าพึ่งอ้าวเลยไปเลย
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงแข็งแรงดี ตัวเขียวแล้วคงไม่พ้นคืนนี้หรอก น่าสงสารคุณหญิงท่านเหลือเกิน ได้ลูกผู้ชายซะด้วย
ยายผาด แกอย่าเพิ่งบอกเรื่องนี้กับใครนะ ถ้ามีใครถามแกต้องบอกว่าคุณหญิงคลอดลูกสาว
เอ้าแต่นี่มันผู้ชายนี่
ยายผาด แกฟังให้ดีนะ เรื่องนี้เป็นเรื่องคอขาดบาดตาย บอกใครไม่ได้สักคน เดี๋ยวข้าจะไปเรียนคุณหญิงยิ้มเธอก่อน คุณหญิงเจ้าขา
อะไรกันฟัก เป็นอะไรไป
คุณหญิงแย้มคลอดแล้วเจ้าค่ะ
ผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย
ผู้ชายเจ้าค่ะ
เออเอาไม่หลังไม่หลังเออ เออ โอ้ไม่ร้องนะคะคุณดี คุณหนู น่ารักเชียว อยู่แบบเลิก อ๋อ แม่เย็น แม่เย็นได้ลูกสาวนะ หน้าตาน่าเอ็นดู เออเออเออ เออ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  เออ
ฉันดูลูกหน่อยสิจ๊ะ
ได้สิ ค่อยๆลุกขึ้นมา เสียงดังเชียวนะดูดูดูเออ ค่อยๆนะลูก เออเสียงดังจริง
ลูกรักของแม่
เออถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะไปดูคุณหญิงท่านหน่อยนะแม่เย็น
คุณหญิงท่านเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะ
คลอดก่อนแม่เย็นไม่เท่าไหร่หรอก ได้ผู้ชายน่ะ
ดีจัง ท่านกลับมาคงจะดีใจมาก ท่านอยากได้ลูกชายเหลือเกิน
ถ้าอย่างนั้นฉันไปดูคุณหญิงก่อนนะ
จ้ะ